สวัสดีครับพบกันกับตลาดนัดโคกระบือประจำวันเสาร์พี่น้องอ่ะติดตามติชมเด้อควายประจำวันเสาร์วันที่ห้าพี่น้องเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นบรรยากาศซื้อขายงัวควายคึกคืนนี่พี่น้องอืมมันนี่ควายสิบสองเด้อพี่น้องอ่ะติดตามติชมเพิ่นไปควายราคาสำหรับกับเมืองกันไปพี่น้องอืมเป็นได้มันนี่มานไปนี่เจ้าบาทละแม่นี่เจ้าบาทนี่
แม่นี่ว่าไปสองหมื่นครับ แม่ลูกแม่ลูกโต
สองหมื่น แม่ลูกลูกตัวผู้สองหมื่นแม่นี่ไงนี่ดิ
แม่ใหญ่นี่ว่าไปสองหมื่นเก้าครับลูกตัวแม่
สองหมื่นเก้าก็สองหมื่นนะลูกตัวเมียสองหมื่นกับสองหมื่นเก้าเนาะอันนี้สองหมื่นเก้าอันนั้นก็สองหมื่นลูกตัวผู้สองหมื่นอ่ะขายเท่าไหร่พะนะขายไปอืมเอาฝากเบอร์โทรมาเนี่ย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งโทรกลับมาเด้อมาตะพนทรายเนาะนี่ว่ามาตะพนทรายควายมาตะพนทรายเลยพี่น้องเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เป็นแม่ลูก
เอาสิได้ขาย
ตัวเมียอย่างเดียวตัวแม่อย่างเดียวให้เท่าไหร่ตัวแม่อย่างเดียวว่าเก็บพันห้า
เอาเป็นจะขายกันอยู่พี่น้องไปนี่ก็ราคาควายกันมึงไปแล้วพี่น้องลูกจักบาทบุญนี่ลูกตัวนี้ก็งามดีพี่น้องพ่อหมูก็กำลังสิซื้อกันอยู่ไม่ได้มาซื้อมาขายฮะอ่าอืมจักบาทละแม่เนี่ยสามหมื่นสี่โอ้นี่เป็นไงสามหมื่นสี่ต่อไปอืมอ่าสามหมื่นสี่แยกลูกป่ะถึงไง
ลูกว่าเขาเอาไว้
อ่าแยกลูกแล้วสามหมื่นสี่เอาเอาเพิ่นมึงกันอยู่พี่น้องเพิ่นมึงกันอยู่อ่าให้เพิ่นมึงกัน
ร้อยสี่หาอยู่ดอก
สูงร้อยสี่สิบห้าได้สามหมื่นสี่นี่สามหมื่นสี่แม่ใหญ่อ่าจักบาทนี่แม่น้อยอ่ะ
ไปหมื่นเจ็ดครับ
เอาหมื่นเจ็ดลบไปลูกผู้ใดนี่หมื่นเจ็ดนี่
ลูกสร้างอุดร
อ๋อนี่ลูกสร้างอุดรพี่น้องลูกสองอุดรสูงหลายไปได้ล่ะ
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบกว่าเนาะเออลูกสร้างอุดรพะนะเจ็ดเดือนนี่ควายเจ็ดเดือนงามๆพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสามเก้าสองห้าหนึ่งเจ็ดสามหกโทรเข้ามาพี่น้องควาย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 มาจะใส่ครับยโสห้องนี้เนาะอ่ากระจอกกระทรงพี่มึงกันไปมึงกันไปพี่น้องนี่แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะเออของรถจะใส่เลื่อนรถให้แน่พะนะจักบาทละพ่อเนี่ยอันนี้สี่หมื่นสองแม่แยกลูกบ่หรือแม่สาว
แม่ท้องครับ
ท้องแล้วท้องยังไงล่ะ
แล้วนี่ท้องเพิ่มทรัพย์ครับ
เพิ่มทรัพย์สี่หมื่นสามสูงหลายไปไหน
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะเออนี่สูงร้อยสี่สิบห้าเด้อลูกเพิ่มผสมเพิ่มทรัพย์ไปเนาะท้องแรกเนาะเอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสี่
สองสามสี่
ศูนย์หกสามหนึ่ง
ศูนย์หกสามหนึ่งโทรเข้ามาเด้อของควายมาตัวใสครับ
ใช่ครับ
โพใจร้อยเอ็ดเนาะอ่าจัดจอกกระทงหอยวิทย์ห้องหอยวิทย์ว่ะอันนี้ของพอหอยวิทย์เด้อพี่น้องอ่ะจัดจอกกระทงพี่โทรบอกโทรว่ากันไปนี่แม่ไงนี่กันเมียนี่จักบาทเนาะครับพ่อห้อยนี่
สามหมื่นเก้า
อันนี้สามหมื่นเก้านี่แม่ ว่างบ่เฮ้ยไง ท้องว่างเนาะแยกลูกเนาะนี่เนาะ นี่สามหมื่นสองสูงหลายปานใดเนี่ยนี่
สูงร้อยสี่แปด
สูงร้อยสี่สิบแปดนั่นนี่เนาะอ๋อมึงเอาพี่น้องมึงเอานี่เอาเบอร์โทรฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า สามสี่หนึ่ง
เก้าสอง
เก้าสอง เจ็ดหกอ่าโทรเข้ามาพี่น้องอ๋อนี่ตัวนี้ไงเด้อพี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้าเพิ่นว่า นี่แม่แยกลูกเด้อพี่น้องแต่ว่าท้องว่างอ่ะโทรเช็คโทรหาเพิ่นไปพี่น้อง โทรเช็คโทรหาเพิ่นไป เอาเอาดมแล้วว่าแม่นมันสิเอาแล้วบัดนั้นนะ <laughs> โอ้ตัวใหญ่แต่ว่า เราเป็น น้องเจ้าจักบาทนี่
สามหมื่น
สามหมื่นแม่ลูกอ่ะ ลูกตัวผู้อ่ะ ลูกตัวผู้ตัวเมีย โอ้นี่เกียร์กี่ตมมาตั้งเมื่อวาน <laughs> อ่าสามหมื่นเท่าไหร่กะ
สามหมื่นถ้วนครับ
สามหมื่นถวนเอาเบอร์โทรนะฝากนะ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เนาะโอ้นี่เอาว่าไปหนังว่าไปหยัง <coughs> ตัวผู้นี่ไงเดี๋ยวพี่น้อง ไปเจนบอกบอกพอพันนี่ก็ใหญ่ดีเลยนี่ โอ้ตัวใหญ่มันเพี้ยหาตัวเมียแล้วนี่เอามันเพี้ยหาตัวเมียแล้วพี่น้องมันเพี้ยหาตัวเมีย ไปไหนมื่อนี่หมานไปเอามาดีครับหมานไปมื่อนี่
เอาเอาหัวมาพ่อ
เรียบร้อยแล้วเออมื่อนี้เอาง่วงเงาเอาพอได้ปนอยู่เอาเออเอาบ่ได้ปนเออบ่เงาบ่ได้มาพะนะ พอได้ปนได้แกงอยู่นะ เออเอาคนซื้อคนขายดีอยู่เด้พี่น้องคนซื้อคนขายดีอยู่ อืม อืม อ่านี่มึงแม่หน่อยๆงามๆนี่ จักบาทละครับพ่อให้นี่แม่แม่สาวบ่ จักบาทละแม่นี่ ฮะ สามหมื่นหาลบลูกผู้ใดสามหมื่นหา อ๋อนี่ลูกเก่าเจริญพี่น้องลูกเก่าเจริญนี่ตัวเงี้ยงามๆโอ้นี่ได้จักเดือนแล้วนี่ลูกนี่ สิบห้าเดือนปีกว่าเนาะ ปี สามเดือน นี่เอาฝากเบอร์ต้นนะครับ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งควายมาจะใส่ครับ เราเท่านี้เนาะอ่าจะจอกจะส่งพี่กับมึงกับบอกกันไปพี่น้องบอกกันยาวๆกันไป โอ้นี่กับแม่นี่ก็งามดีพี่น้องเขาเหลี่ยมยบๆเลยนี่จักบาทเดียว นี่เดี๋ยวสนใจแม่น้อยแม่สาวกับตัวนี้แหละพี่น้อง ตัวนี้กับแม่สาว คือกัน จักบาทครับแม่ห้อยเนี่ย โอ้เจ็ดหมื่นห้าตัวเมียบ่ครับ โอ้สูงหลายไปเลยนะครับนี่ อ๋อนี่ร้อยห้าสิบสูงร้อยห้าสิบนะนี่ สูงร้อยห้าสิบแยกลูกบ่ครับนี่ แม่แยกลูกเนาะอืม อืมแต่ท้องแล้วมั้ย ผสมยังไงครับ เดี๋ยวผมจะไม่เนาะฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าสามหก ยังเก้าแปดแปด หกเก้าแปดแปดเอาโทรเข้ามานะควายมาใส่ครับ
เนี่ยกำลังเอาไปนี่
อ๋อกาฬสินธุ์เนาะโทรเช็คโทรถามแม่ห้อยเพิ่นไปอ๋อบรรยากาศซื้อขายงัวกับควายก็คือขึ้นอยู่พี่น้อง ควายก็ยังหลายตาควายก็ยังหลายอยู่ ยังบ่ทันบางตาอยู่ มึงไปมึงไปมึงอีกพี่น้อง คนซื้อคนขายก็คือขึ้นอยู่พี่น้องได้ตัวถือตัวแพง
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวพะนะ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ตัวเดียวขายตัวเดียวเลยพะนะ อ้าวสวัสดีครับแม่สอน จากบาทเนี่ยจากบาทเนี่ยแม่สอนเนี่ย
แปดพันห้าค่ะ
อ๋อไม่ถึงหมื่น
จ้าไม่ถึงหมื่นจ้าตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้อ่ะ อ๋อนี่แปดพันห้าแม่แม่สอน แม่สอนออกมาแปดพันห้าพอถึงหมื่น
ต่อรองได้อีกจ้ะ
<laughs> ต่อรองได้อีกนะแปดพันห้ายังสิต่อรองได้อีกเนาะ ต่อหลักร้อยได้นี่เนาะ
หลักร้อยค่ะ
<laughs> หลักร้อย นี่ของแม่สอนเป็นไปพี่น้อง พ่อสอนไปใส่ละ
พาเขาไปดูควายบนรถค่ะ
อ๋ออ๋อมีเอาควายเอาเบอร์โทรแม่สอนมา
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าจ้ะ
หกหนึ่งเก้าเก้าของแม่สอนมุกดาหารเด้อสวัสดีครับอ่ามันมันแม่สอนเอ้ยจัดจอกจัดทรงพี่กับมึงกันไป มึงกันเงี้ยๆทั่วจิกทั่วทำกันไปฟังของแม่สอน อันนี้ก็ตัวใหญ่แล้วพี่น้องตัวนี้แม่สาวมีจังไหนนี่โอ้โอ้แม่ลูกหลายไปไหนนี่ โอ้นี่แสนสี่พี่น้องโอ้นี่แสนลูกตัวผู้เนาะแล้วเป็นลูกผู้ใดนี่ลูกตัวผู้ตัวนี้ อ๋อลูกท้องแท้เนาะผสมอีกไปนี่ อ๋อท้องแล้วท้องผสมยังไงครับ อ๋อโคกเมืองเพชรนี่ของสูงหลายไปไหน ร้อยห้าสิบเนาะนี่ผสมโคกเมืองเพชรไปโอ้นี่ลูกหน้าตาเราก็งามเมืองหน้าตาลูกเราพี่น้องเราลูกเจ็ดตัวแล้วครับนี่ อ๋อตัวสองในทองเนาะซื้อสองได้สามพี่น้องแสนเท่าไรก็ แสนสี่หมื่นเอาเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรนะ ศูนย์แปดศูนย์ สามเจ็ดสอง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเอาโทรเข้ามาเด้อควายมาใส่ครับ อ๋อท่าพระ ขอนแก่นเนาะอ๋ออยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็หลายตัว เอาขันผู้ใดสนใจก็โทรหาเราได้เนาะอยู่ท่าพระขอนแก่นอยากไปเมืองขอกเมืองฟาร์มก็ไปตามพิกัดนี่แหละเนาะมาสนามก็ ไปใส่เนี่ยบ้านหันร้อยเอ็ดว่ะ เออบ้านหันร้อยเอ็ดก็ติดตามเพิ่นไปพี่น้องติดตามเมืองเพิ่นไป อ่ะ อืม คนก็ซื้อหลายอยู่เด้อพี่น้อง เป็นไงพ่อหนอมมาเมืองงัวบ่ควายบ่บัดนี้
กลับบ้านน้ำ
งัวเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เออมันเนี่ยว่าพ่อหนอมมื้อนี้
ก็ได้ ก็ได้
นี่พ่อพ่อได้ปนพ่อได้อัน
ขุนแน่เยอะ
คุณอยู่เอาคืออยู่เนาะแสดงว่าขายดีเนาะพ่อหนอมเนาะมื้อนี้เออมื้อนี้ขายดีเอามาไหมเอามาไหมนั่นน่ะก็มาหาพ่อหนอมอยู่แถวๆกกำสาเนาะเออหมองเก้าน่ะเออ
หาครับบ่ได้ไป
ไปคอกเออบ้านหันบ้านหันก็ไปพ่อหนอมแล้วก็ไปบ้านหันสระเอ็ดนี่แหละพี่น้องอ่ะ มึงเพิ่นไปมึงเพิ่นไป อันผู้ใดบ่เห็นทางโทรศัพท์ก็เห็นอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ไปหาเพิ่นได้พี่น้อง อืม อืม อ่ะมึงเพิ่นไป การซื้อการขายควายมันก็คือว่าน่ะพี่น้องเอ้ยมันก็บ่แม่นนี่หมาด้วยพอหมานไปมื้อนี้ เอามาท่านใดเนาะเอาตัวผู้มาขายเดี๋ยวก็ได้ขายนั่นนะ ไป ขายเท่าไหร่นั่น ตัวนี้ เท่าไหร่เนี่ยเพิ่นถามเจ้านั่นน่ะจักบาทเนี่ย
ตัวเมียอย่างเดียวเท่าไหร่ครับ
ตัวเมียอย่างเดียว มาพี่มาพี่ <laughs> เอาพี่น้องเว้าไก่บ่ได้ยินพะนะ อ๋อส่วนนี้ก็ควายก็บางตาแล้วพี่น้องบางตาแล้ว อ้าวสวัสดีครับควายมาแต่เมืองสั่งสุรินทร์ อืมวันเดียวตัวผู้มาขายป่ะ
เท่งตัวผู้เท่งตัวเถิกเท่งตัว
ตัวเมียไอ้ตัวเมีย เบิด
สาวน้อยคู่นั้นน่ะ
จักบาทคู่ละคู่ละจักบาทนั่นน่ะ
คู่นั้นยาได้สามหมื่น
คู่นั้นสามหมื่นคู่นี้เด้
ตัวนี้เพิ่นให้
ตัวไหน
ว่ายากะยาสามเก้าพุ่นละแต่เพิ่นให้
สามเก้าเพิ่นให้เท่าไหร่
เจ็ดพันเจ็ดพันอยู่นี่
เพิ่นให้เจ็ดพันบ่ถึงเงินที่เสียสามสี่พันเนาะอ่า
เงินเสียเงินเสีย
แต่ว่าบ่ท่านให้เสียตอนนี้
บ่เสีย
แม่นี่เท่าไหร่กันนี่ อันนี้สามหมื่นเท่าไหร่นี่แม่นี่
บ่คู่นี้คู่นี้คู่นี้
ไอ้คู่นี่ป่ะ
คู่นี้นี่นี่นี่
แม่ลูกป่ะ
บ่เพียกับน้อง
อ๋อพี่กับน้องเจ้าบาทพี่กับน้อง
ห้องสามหมื่นยังวะ
สามหมื่นแม่ลูกนี่เด้
ตัวนั้นบ่แม่นของผม
ตัวนี้ว่าแม่นี่สามหมื่นแม่พี่น้อง
แม่นแต่ตัวนี้แหละนี่นี่
สาวทั้งสองเนาะ
เอาทั้งสอง
อันนี้เจ้าบาทนี่แม่นี่
บักเคิกตัว
อ๋อบักเถอะเจ้าบาทนี่
อยากสามหมื่นแล้วนี่
อ่าสามหมื่นพะนะเอาสิได้ขายอยู่ดอกเอามึงแม่นี่แม่ลูกนี่ เอาเบอร์โทรมาฝากเบอร์โทรนะ
คุณน้องนี่จังมา
นั่นเจ้าบาทวันถามเจ้าบาท
ฮะ เอาทั้งสองตัวเลย ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอาตัวเดียวเก้าพันหา
เออไปมัน
ไหนเจ้าบาท
สองพัน
โอ้แต่หาพันก็ยังขายบ่ทันได้อยู่จะ
เออ <laughs> นี่อ๋อนี่ละเวียด
หาพันก็ขายบ่ได้อยู่
เวียดไม่ราคาเป็นกระทางทีเดียวพี่น้อง
บ่บ่
มาโกดเอานั่นเนาะเอาฝากเบอร์โทรมานี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด ยังอีก
หกยังวะหกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
เจ็ดหกศูนย์แปด
เจ็ดหกศูนย์แปดอ่าโทรเข้ามาพี่น้องเป็นได้ใน สร้างเป็นได้รับงานแนววะ
ผู้ช่วงนี้หลายครับ
เนี่ยงานอังสร้างเนาะ
งานอ่างทาง
งานกันผู้ใดอยากได้อันสร้าง
ขยับขึ้นขยับขึ้นแน่อยู่
ราคาสร้างอ่ะนี่ยัง
ราคาเฮราคา
ราคาแห่เออกันอยากได้สร้างไปแห่ก็ติดตามเราเด้อนี่นี่แหละนี่ สร้างมาตาสุรินทร์โพธิ์ตะกลางเนาะแถวนั่นละบ้านนั่นละพิกัดกับเบอร์นี่ละพี่น้องใส่ได้ทั้งสร้างทั้งขายบ่
ขายบ่ได้ขายบ่ได้
ขายบ่ท่านใด
เอาเก้าพันน่ะ
เออ เออแพงไปนะอืมเนาะนี่ละเวียดเป็นมาซื้อกันได้เอาเอามึงกันไปมึงกันไป เอากันซื้อกันขายควายมันก็ตามนี่ละพี่น้องคือคืนอยู่อ๋อเรียบร้อยแล้วตัวนี่ โอ้มีสีสเปรย์ขี่แล้วเอาไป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 เขาคอกเขาพามเพิ่นไป อ่ะเรียบร้อยกันไปแล้วพี่น้องค่อยค่อยค่อย อ่ะการซื้อการขายควายก็ตามมาเลยพี่น้องตามมามึงหามึงได้หลายตัว มึงหลากหลายนี่ก็แม่ลูกกับพี่น้องแม่ลูกตัวนี้ก็งามอยู่นี่จะไว้จักบาทกู อันนี้ก็เจรจากันอยู่พี่น้องเจรจากันอยู่ จักบาทละครับพ่อให้เนี่ย ฮะสองสองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าแม่ลูกลูกตัวผู้ สองหมื่นเก้าลูกตัวผู้แล้วพี่น้องมีเบอร์ป่ะครับมีเบอร์ป่ะเบอร์เนี่ยแม่แม่ท้องแล้วท้องยังท้องผสมยังไง คมตัวเนาะเอาฝากเบอร์โทรนี่นี่ ศูนย์เก้าแปด หกสามเก้า เจ็ดศูนย์ห้าหกโทรเข้ามาได้พี่น้องนี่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 ลูกตัวผู้เนาะพี่น้องนี่ราคาแล้วก็ว่าไปละขายบ่ขายบ่ขายไปขันได้ราคาขายอยู่ขันได้ราคาเนาะ ขันได้ราคาที่เฮามักเนาะราคาที่เพิ่นมักมันก็แม่นแล้วเฮาก็อยากได้ราคาเจ้าของนี่ รถขึ้น เออแม่นสิเอางัวมาจะส่งเพิ่นจังไดเนาะ <laughs> อย่าส่ง แม่นซื้ออยู่บ้านไปเมืองนี้อยากให้เขาไปซื้ออยู่บ้านแหม่คือบ่บอก
บ้านแพงนี่ครับ
แพงแล้วนี่อยู่บ้านขี้หมูขี้หมาตัวนี้ก็บ่น้อยเด้นี่สี่ห้าหมื่นผู้นี้เนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะอืมค่าเส้งก็บ่ได้พี่น้องกันขายน้ำซื้อน้ำบัน ว่าไงแต่มาด้วยบ่แต่บ่นี่ อาจารย์สมหวังเป็น ไล่สดเด้อพี่น้องเอามึงเพิ่นไปมึงบน เอามึงเพิ่นไป คนก็คือคืนอยู่ เอาสวัสดีครับพ่อยอดหมานไปบ่นี่หมานไป โอ้กินมักสังเลยบาดนี้ เออสมตะเศร้าเลย
ต้มใส่ปลามันนี่สดโกโก้
เอา เอากินอ่างเพิ่นกันหน่อย
แคบ
<laughs> กัดนึง <laughs> ยังจะมาซื้อมาขาย ได้ไปได้ตัว เต็มรถแล้วรถยังมา รถพ่วงบ่ ได้ยักตัวมาเมื่อนี่ สิบตัวโอ้เอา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 พ่อไป เสียวเสียวอีกหน่วยกำลังนี่วะ น้อยๆจักบาทนั่นนะ เรียบ ตัวจักบาทซื้อน้ำเพิ่นไป ตัวจักบาท สองก้อนๆน่ะโอ้เจ้าเวียนไหนได้มันจังสิเลี้ยงได้น่ะเออมีวิธีเลี้ยงบ่ อ๋อเรามีวิธีเลี้ยงพี่น้องตัวน้อยๆก็เลี้ยงได้เนาะ เบืองนมบ่เอานมให้มันกินบ่ อ๋อจะมีออกนมบ่ อ๋อบ่บ่ให้นมแล้วพะนะแต่ว่าก็มีวิธีเลี้ยงเนาะอันนี้แม่นของเจ้าบ่นี่ อันนี้อันนี้ตัวนี้ก็แม่นบ่ อืมอืมเอาครับครับครับเอาเราเอาแต่ตัวนี้เอาสวัสดีครับ
ครับครับ
พอคล้องได้ตัวมันนี่พอคล้องมีเงินแล้วนี่
เออได้เงินแล้วดิ
ได้เงินแล้ว
มือนี้ได้ปนแล้วดิมือนี่
ได้ปนแล้ว
เออได้ปนแล้วมือนี้
จักบาทละมันนี่ได้ขายเบิดไปเบิดแล้วบ่
เหลือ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 ตัวหนึ่งเหลือแม่หนึ่ง
เดี๋ยวแม่เด้
เออนี่
แม่เด้
นั่นแม่นางงามมามึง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 มา
แม่นางงามจักบาทของพอคล้องนี่ของพอคล้องบ้าน
นี่ผู้อยากไปเลี้ยงพวกไอ้ลูกแล้วมา
ขายลูกเรียบร้อยแล้วพะนะของพอคล้องเพิ่น จักบาทอะพอคล้องเนี่ยนะ
กล้วยลูกแรก
ไว้ลูกแรกตั้งหาก นี่บ่ลูกมันน่ะ
ลูกมันดีลูกมันอ่ะไปขายแล้วลูกมันอ่ะ
อ๋อลูกมันพี่เรียบลูกขายไปหลายปานไหน
ขายไปหาพันกว่า
โอ้นี่ลูกหาพันกัวโอ้เดี๋ยวแต่แม่นี่ลูกเราขายหาพันกัวเรียบร้อยเดี๋ยวแต่แม่แม่ที่เอาหลายปานไหนล่ะแม่
เหลือแต่แม่มันอ่ะเขาจะเอาไปเลี้ยงเอาเลย แม่มันเสียเดียวสองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันเนาะ อืมอืมเอาเอาเอานี่งามงามได้ลูกจักตัวแล้วพอคล้อง
ตัวเดียวครับตัวเดียวน่ะ
ตัวแรกนี่เนาะเอาเบอร์เบอร์คล้องมา
กระสุนเก่าหนึ่งเก่าครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสามเก้าศูนย์
แปดสามเก้าศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์ของพ่อข้อง
อันมีเลขสี่เบาดิเบอร์โทร
บ้านอ้น บ้านอ้นเนาะพ่อข้องบ้านอ้นโทรเช็คโทรถามพ่อข้องบ้านอ้นจัตุเด้ออ่ะ
กันมีเลขสี่มักอยู่
มีสี่มาอยู่พะนะเออ
กันสี่ไทยมักคักเนี่ย
หมูนั่นมักจนตาย
บ่เอาเลยเบอร์โทรกันบ่มีเลขสี่
มีเลขสี่มักบ่เอาแม่นบ่
อ่ามักมักมัก
มักจนหอดมือตายเนาะพ่อข้องเนาะ
เออ
ตายนี้จากยังเดียวยังแล้วเนาะ
ว่าเนาะ คนเฮาธรรมดาเนาะ
เอ้ยเกิดมาก็มีสำนันละเอาเอาพ่อข้องเอาสวัสดีครับพ่อข้องเอาพ่อข้องเราก็มาควายมาขายพี่น้อง
แนวมัน
เอาบรรยากาศซื้อขายควาย ชมพู่บุตร ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ